เมื่อไหร่ว่างตรงกันก็ถือเป็นนัดสำคัญที่สมาชิกวงเดอะโซ่ง2และคนดนตรีรุ่นเล็กวงบ่าวไก่ไทยดำวงแคนประยุกต์ประจำถิ่นนครปฐมจะรวมตัวพร้อมกันที่ลานภายในบ้านไผ่หูช้างอำเภอบางเลนเพื่อซ้อมบรรเลงบทเพลงสำหรับออกงานประเพณีค่ะ โดยครั้งนี้เตรียมวงก่อนเดินทางไปแสดงที่งานฟื้นฟูวัฒนธรรมไทยดำที่มีมากตั้งแต่ช่วงเดือนนี้ไปจนถึงเดือน 5 ค่ะ เห็นสาวๆมาพร้อมหน้ารำวงย้อนยุคกันสนุกสนานแบบลืมอายุกันไปเลยแบบนี้ไม่ได้นัดแนะกันล่วงหน้านะคะแต่เป็นเพราะว่าเสียงแคนนั้นอยู่ในสายเลือดไปแล้วแค่ได้ยินก็อดไม่ไหวค่ะต้องชวนกันลุกมาร้องรำตามจังหวะเพลง ทั้งจังหวะเพลงสุดสแนนหรืออย่างเพลงร้องทรงดำลำเต้ยที่สะท้อนการเกี้ยวพาของหนุ่มสาวและบอกถึงพื้นเพแรกที่ไทยดำมาอาศัยตั้งถิ่นฐานที่เขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีก่อนขยายไปอยู่ในหลายจังหวัดเช่นนครปฐมสุพรรณบุรีราชบุรีนครสวรรค์ค่ะ เกือบ3 ปีมานี้บ้านไผ่หูช้างพัฒนาไปสู่แหล่งท่องเที่ยวยั่งยืนเพราะคนกว่า80%ในหมู่บ้านมีเชื้อสายไทยดำค่ะซึ่งเด็กๆหนุ่มๆที่มีความสนใจดนตรีพื้นบ้านก็มาฝึกหัดเล่นดนตรีกับครูอาจารย์ในวงทำให้ได้ความรู้จากเพลงพื้นถิ่นโดยเฉพาะแคนเพราะคนไทยดำนิยมเล่นกลอนฟ้อนแคนกันเมื่อมีงานเทศกาลค่ะ
เหมือนผมรักดนตรีอะไรประมาณนี้ครับแล้วผมก็อยากทำงานได้เงินเก็บเงินใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่าเรียนด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วเป็นไงบ้างพอมารวมวงกับพี่ๆเขา
ก็ตอนแรกๆก็ยากเพราะว่าตอนแรกผมยังไม่เป็นนะฮะ ผมก็ ฝึกมาเรื่อย
วงประยุกต์มันที่อื่นเขามี แต่ว่า เพลง เน้นที่เพลงพื้นบ้านเพลงที่เขาล้ำเมื่อกี้เนี่ย ที่อื่นอาจเป่าไม่ได้ เป่าไม่ได้เหมือนไทยธงดำ ครับ
อย่างเพลงนี้มันมายังไงอะคะ
เขาเรียกมันสืบต่อกันมาเขาก็ไม่มีโน้ตเขียนไว้เป็นตายตัวบางคนเขาเคยไปแกะโน้ตแล้วก็ไม่ได้เสียงนี้ มันเหมือนกับเป็นเสียง เอาลมเป่าเป็นแคนแบบ ร้องอยู่ข้างในอ่ะ
ในอดีตเนี่ยเขาจะหยุดทำงานกันเลย นะคะช่วงตรุษสงกรานต์นี้เขาจะ ทำงานไว้สมมติว่าต้องตำข้าวต้องสีข้าวเขาจะทำไว้เก็บไว้หมดทุกอย่างแล้วพอถึงช่วงที่เป็นการละเล่นนะทุกคนก็จะพร้อมใจกันเล่นคนเฒ่าคนแก่ก็เล่นค่ะเล่นอย่างสนุกสนานนะเขามีความสุขของเขาเพราะฉะนั้นอย่างเช่นเห็นคนแก่ๆเนี่ย ถ้าเกิดเขาได้ยินเสียงเพลงเขาก็อยากรำของเขาเองเพราะเขาหนึ่งเขารำเป็นสองเขารำมาตั้งแต่เขาอายุน้อยๆก็เรียกว่าเข้าไปในสายเลือดแล้วมั้งคะ
สาวมีผัว
สำหรับวงเดอะโซ่ง2ผู้ก่อตั้งเป็นอดีตสมาชิกวงแคนมาก่อนจนมีแนวคิดที่จะทำวงดนตรีเองบ้างจึงเริ่มซื้อเครื่องดนตรีไฟฟ้าเพิ่มเข้ามาเพื่อทำดนตรีประยุกต์ให้มีความร่วมสมัยรับเล่นในงานบุญงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่ในพื้นที่เหมือนวันนี้ที่เราจะติดตามวงนี้เดินทางไปที่จังหวัดนครสวรรค์กันค่ะ เวทีรวมญาติวัฒนธรรมไทยดำที่บ้านคลองเกษมนี้มีลูกหลานไทยดำจากจังหวัดทางภาคเหนือกลางและใต้มาร่วมงานพบปะแลกเปลี่ยนจัดเป็นงานใหญ่ปีละครั้งค่ะ เสียงดนตรีพื้นบ้านประยุกต์ของวงดนตรีนี้ก็ช่วยสร้างสีสันได้อย่างดีให้ลูกหลานไทยดำได้รำวงย้อนยุคร่วมกัน
ได้แซ่แค้นนำกัน บอกใครที่ไม่ได้ล้ำใดครับนะก็ล้ำใด
แค่เพลงขึ้นเท่านั้นละค่ะขาก็ขยับตามจังหวะของการรำกลอนฟ้อนแคนกันได้หมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นไทยดำจากจังหวัดไหนค่ะซึ่งการรวมตัวกันของไทยดำหลายๆจังหวัดแบบนี้หรือว่ามีวงดนตรีของไทยดำโดยเฉพาะก็มีไม่บ่อยนักนะคะแว่วๆมาว่าคืนนี้น่าจะไม่น้อยกว่า4 ชั่วโมงเลยละค่ะ ยิ่งดึกยิ่งคึกค่ะ
มีงานใหญ่ของไทยดำแต่ละครั้งเวทีของการลำกลอนฟ้อนแคนถือเป็นกิจกรรมให้คนในหมู่บ้านได้ผ่อนคลายค่ะซึ่งค่ำคืนนี้เดอะซ่ง2ทำหน้าที่บรรเลงตลอดงานให้คนเชื้อสายไทยดำสลับขึ้นเวทีแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันสานสัมพันธ์ไทยดำในแต่ละพื้นที่
ถือโอกาสรอบต่อไป
ของไทยดำ ของดำก็มีเป็นเพลงสุดคะแนน เพลงเวียงเพลงเซิงเพลงลำเต้ยเพลงพวกนี้ครับ ส่วนมากจะเป็นที่นี่
สนุกหมดเลย
สนุกหมดเลย แล้วแต่มันจะเป็นลีลาของแต่ละคนที่ว่าแบบ ฟ้อนลำ
คือเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นดนตรีแบบช้าๆแต่มันก็เป็นการประยุกต์พอประยุกต์ขึ้นมาปุ๊บมันก็มีทั้งแบบ ทั้งมีช้าแล้วก็มีเร็วมันก็คึกคืนมันก็ทำให้เราแบบรู้สึกว่าได้เล่นแล้วมันสบายใจ มันก็มีความสุขแล้วมันก็อบอุ่นด้วย
เมื่อได้ฟังเสียงพิณ เมื่อได้ยินเสียงแคนเหมือนได้อยู่แดนแฟนแห่งอีสานถึงจากมานานแสนนานยังคิดถึงโรงพรานบ้านอยู่ฝั่งโขง
ไม่น้อยกว่า 200 ปีที่ไทยดำอพยพมาตั้งถิ่นฐานในไทย ถือว่าเพชรบุรีเป็นเมืองแม่ มีเอกลักษณ์อย่างการแต่งกายสีดำที่คงไว้ยังสวมใส่กันอยู่ในหมู่บ้าน หรือเมื่อมีงานประเพณีสำคัญซึ่งวงดนตรีประยุกต์เดอะโซ่งสองแต่งดำขึ้นเวทีแสดงเช่นกัน สิ่งสำคัญคือการคงเสียงแคนไว้ในบทเพลง อยู่ในเส้นทางดนตรีของวงมาไม่น้อยกว่า 15 ปีแล้วล่ะค่ะ น้ำอ้อยแจ่มจิต ThaiPBS รายงาน